Pray Station, pray together.
สถานีอธิษฐาน มาอธิษฐานด้วยกัน
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่รายการใหม่ทุกเช้ากับพระคำของพระเจ้านะคะ ที่สดใหม่สำหรับเรา ในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าอาจารย์กิ่งกาญจน์ วิลเลี่ยมนะคะ จะนำเราศึกษาพระธรรมกาลาเทียบทที่สาม ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านะคะ พี่น้องเราขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่ความรอดที่พระเจ้าให้เรานั้น ไม่ใช่รางวัลจากการทำดีนะคะ แต่ความรอดที่เราได้รับนะคะ จากองค์พระเยซูคริสต์เจ้านี้ เป็นพระคุณของพระองค์จริงๆ ไม่ใช่มาจากการกระทำของเรา เพราะว่าถ้ามาจาก <coughs> การกระทำของเราแล้ว จะไม่มีใครสักคนหนึ่งเลยที่ได้รับความรอด ในพระธรรมกาลาเทียบทที่สามข้อที่หนึ่งนะคะ ในฉบับ สองพันสิบเอ็ด นะคะ ได้บอกกับเราว่า โอ้ ชาวกาลาเทียคนเขลา ใครสะกดดวงจิตของพวกท่านให้เห็นผิดไปได้ ทั้งๆที่ภาพการถูกตรึงของพระเยซูคริสต์ได้ปรากฏอยู่ต่อหน้าท่านแล้วนะคะ บางฉบับเนี่ยก็ใช้คำว่า ชาวกาลาเทีย ทำไมถึงโง่อย่างนี้นะคะคำว่าโง่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่รู้นะคะ ในภาษาเดิมเนี่ยใช้คำว่า อโนเอทอยนะคะ คำนี้ไม่ได้แปลว่าโง่ แต่แปลว่ารู้ดีมีความเข้าใจ แต่ไม่ยอมรับรู้นะคะ ไม่ใช้ในสิ่งที่ตนรู้นะคะ มันก็เหมือนภาพกับลิงสามตัวใช่ไหมคะ ที่ปิดตาปิดหูนะคะ ปิดปาก ซึ่งไม่ยอมรับรู้ไม่ยอมใช้ในสิ่งที่ตนรู้มาเนี่ยเอามาใช้ในชีวิต ซึ่งชาวกาลาเทียเนี่ยก็เหมือนกับคนที่ถูกสะกดจิต เหมือนถูกปีศาจร่ายมนต์ใส่ ถ้าเป็นคนไทยก็จะบอกว่าเหมือนโดนของนะคะ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้โดนของ หรือว่าเขาไม่ได้โดนมนต์สะกดจิตอะไรหรอกนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้โง่ด้วยนะ แต่พวกเขาเนี่ยปิดการรับรู้เรื่องพระเยซูคริสต์ที่ถูกตรึงที่กางเขนนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆเนี่ยที่เปาโลเนี่ยเคยเทศนาก็เป็นเหมือนภาพลิงเนี่ยที่ปิดตาปิดหู เขาไม่อยากรับรู้ เขาไม่รับรู้อีกต่อไปใช่ไหมคะ จริงๆเขารู้ เขารู้แต่เขาไม่สนใจในสิ่งที่เปาโลเคยเทศเคยสอนให้กับเขานะคะ ในข้อที่สองเนี่ย เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าใคร่รู้ข้อเดียวจากท่านว่า ท่านได้รับพระวิญญาณโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ หรือได้รับโดยความเชื่อตามที่ได้ฟังนะคะ คำว่าธรรมบัญญัตินะคะของโมเสสหรือบทบัญญัติของโมเสสนะคะหรือบทบัญญัติเฉยๆนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยในภาษาอังกฤษใช้คำว่า law ก็หมายถึงกฎหมายของโมเสสนะคะครั้งใดที่เราอ่านเจอคำว่าธรรมบัญญัติหรือกฎบัญญัตินะคะ ก็ให้เราคิดถึงกฎหมายของโมเสส นะชาวกาลาเทียเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเปาโลก็ถามเขาว่า เขาได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ย จากการทำตามพยายามทำประพฤติตามกฎหมายของโมเสสหรือว่าโดยความเชื่อทุกคนก็ตอบได้ใช่ไหมคะว่าโดยความเชื่อทีนี้เราไปดูในข้อที่สามด้วยกันนะคะ เปาโลถามพวกเขาว่าท่านทั้งหลายเขลาถึงเพียงนั้นทีเดียวหรือพวกท่านเริ่มต้นด้วยพระวิญญาณแต่จะจบลงด้วยเนื้อหนังกันนั้นหรือนะคะ คำว่าท่านทั้งหลายเขลาเพียงนั้นทีเดียวหรือคำว่าโง่ตรงนี้เนี่ย เปาโลใช้คำเดียวกับในข้อที่หนึ่งนะคะก็คือคำว่าอโนเอทอยซึ่งไม่ได้แปลว่าโง่ แต่แปลว่าเขามีความเข้าใจมีความรู้ในเรื่องนี้ดีนะคะแต่เหมือนกดปุ่มปิดที่สมองไม่ยอมรับรู้ว่า ความรอดที่เขาได้รับเนี่ยโดยความเชื่อไม่ใช่โดยการประพฤตินะคะ พวกเขาเนี่ยเริ่มต้นในพระวิญญาณแต่จบด้วยเนื้อหนังกาลาเทียเนี่ยเป็นคริสเตียนต่างชาตินะคะที่เดินในความเชื่อกับพระเยซูเนี่ยอย่างมั่นคงแล้วทำไมวันหนึ่งเดินเดินไปความเชื่อของเขาก็เพี้ยนไปนะคะแล้วเขาก็มองว่าเออคริสเตียนเนี่ย ต้องทำดีด้วยนะคะตามกฎหมายของโมเสสด้วยถึงจะรอดนะคะ ซึ่ง สาเหตุที่ความเชื่อของเขาเนี่ยมันเปลี่ยนไปเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีคริสเตียนชาวยิวที่หวังดีนะ ที่มีความเชื่อที่ผิดนะคะมาสอนพวกเขานะคะ เอ่อคริสเตียนชาวยิวเนี่ยสอนว่า เชื่อพระเยซูอย่างเดียวไม่พอ นะ ต้องทำตามกฎหมายของโมเสสด้วยรักษากฎหมายของโมเสสแล้วก็ ต้องเข้าสุนัตด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ย ศาสนายิวนะคะหรือศาสนายูดายเนี่ย สิ่งที่ เขาเชื่อว่าจะทำให้เขาได้รับความรอดเนี่ยก็คือต้องทำกับกฎบัญญัติแล้วก็ต้องเข้าสุนัต นะแต่ว่า สำหรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยสอนเราว่าอะไรให้เราเชื่อวางใจในพระองค์ใช่ไหมคะเราจะได้รับความรอดอันนี้เป็นความเชื่อที่ถูกต้องอันนี้เป็นความรอดที่แท้จริงนะคะทีนี้คนยิวเนี่ยจากการที่เขายึดว่าต้องเข้าสุนัตนะถึงจะรอดแล้วต้องทำตามบทบัญญัติด้วยแล้วพอเขาเป็นคริสเตียนเนี่ย เขาก็เชื่อในพระเยซูใช่ไหมคะแต่เขายังยึดในสองสิ่งนี้ก็คือว่าต้องเข้าสุนัตด้วยแล้วก็ยังต้องทำตามกฎหมายของโมเสสแล้วพอเขามาเจอคริสเตียนที่กาลาเทียเขาก็บอกคริสเตียนที่กาลาเทียว่า คุณจะเชื่อพระเยซูอย่างเดียวไม่ได้นะ คุณต้อง ปฏิบัติตามกฎหมายของโมเสสอย่างเคร่งครัดด้วย แล้วก็ต้องเข้าสุนัตนะ ดังนั้น สิ่งเหล่านี้มัน ไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่เปาโลเคยสอนพวกเขาเลยนะว่ารอดโดยความเชื่อนะเป็นเพราะพระคุณของพระเจ้านะซึ่ง การเข้าสุนัตไม่ได้เกี่ยวกับความรอดเลยเปาโลไม่เคยบังคับชาวยิวว่า ต้องเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตนะ แล้วเปาโลก็ไม่เคยบังคับคริสเตียนว่าต้องไปเข้าสุนัตเพราะการเข้าสุนัตไม่ได้เกี่ยวกับความรอดนะ พระเจ้าประทานวิธีที่จะได้รับการยกโทษบาปทางเดียวก็คือ การเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะดังนั้นในข้อที่สี่เปาโลจึงกล่าวว่าท่านทั้งหลายได้รับประสบการณ์มากมายโดยไร้ประโยชน์หรือถ้าเป็นการไร้ประโยชน์จริงๆแล้วนะคะ พระองค์ผู้ประทานพระวิญญาณแก่ท่านทั้งหลาย และทรงสำแดงฤทธานุภาพท่ามกลางพวกท่านทรงทำเช่นนั้นโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติหรือโดยความเชื่อของพวกท่านตามที่ได้ฟังนะคะแน่นอนค่ะว่า พระเจ้าผู้ทรงประทานพระวิญญาณแก่เราทั้งหลายเนี่ย เราได้รับสิ่งนี้โดยความเชื่อ ไม่ใช่โดยการประพฤตินะคะ บางครั้ง ไม่เพียงแต่คริสเตียนชาวยิวที่ เมื่อเขามาเป็นคริสเตียนเนี่ย เขาก็ยังยึด กับการ ประพฤติตาม กฎเกณฑ์เดิมๆที่เขาเคยยึดถือ เขาก็นำความเชื่อเดิมของศาสนายูดายเนี่ย มาผสมผสาน นะคะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยทำให้ความเชื่อเนี่ยเพี้ยนไป แล้วถ้าเขานำสิ่งนี้เนี่ยไปสอนคนอื่น คนอื่นก็จะมีความเชื่อที่ ไม่ถูกต้องด้วย สำหรับคริสเตียนเองเนี่ย ในอดีต ความเชื่อเดิมที่เราเคยเชื่อใช่ไหมคะไม่ว่าจะเกี่ยวกับวิญญาณเกี่ยวกับ ผีเกี่ยวกับวิญญาณคนตาย ในสิ่งต่างที่เรารับรู้มา พอเราเป็นคริสเตียนใช่ไหมคะ บางคนก็ยังเชื่อตามความเชื่อเดิม ว่า เมื่อคนตายแล้ว สามวันหรือเจ็ดวันวิญญาณนั้นก็จะ กลับมาที่บ้านใช่ไหมคะ แล้วก็ บางคนก็ คุยกับ วิญญาณที่เขาเห็นแล้วเขาก็คิดว่าคือวิญญาณของคนเสียชีวิตเนี่ยแหละ หรือบางคนเนี่ยได้ฝัน แล้วก็ รู้สึกว่าได้คุย กับคนคนนั้นจริงๆที่เขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะ เราขาดความเข้าใจในพระคัมภีร์ที่ถูกต้อง แล้วเราก็เอาความเชื่อเดิมๆใช่ไหมของศาสนาเดิมที่เราเคยเชื่อ มา ผสมผสานกับความเชื่อคริสเตียน ใช่ไหมคะ ซึ่ง เป็นสิ่งจำเป็นนะที่ สำหรับคริสเตียนเองเนี่ย เราจะต้องเรียนพระคัมภีร์นะอาจจะศึกษาพระคัมภีร์ด้วยตัวเองหรือว่า จะ เข้าไปในชั้นเรียนรวีเข้าไปชั้นเรียนศึกษาพระคัมภีร์ต่างๆที่คริสตจักรจัดให้หรือเราจะไปเรียนที่พระคริสตธรรม โรงเรียนสอนพระคริสตธรรมเลยก็ได้นะคะซึ่งหลายโรงเรียนเนี่ยก็จะมีระบบทางไกลนะคะให้เรา แล้วก็ เป็นการเรียนที่สะดวกมากเราสามารถเรียนตอนกลางคืนได้สัปดาห์ละครั้งได้อะไรได้นะคะ ก็อยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านที่ เราเองเนี่ยจะกระตือร้นในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้า เพื่อที่เราเองเนี่ยจะมีความเข้าใจในพระคัมภีร์ที่ถูกต้องถามว่าทำไมชาวกาลาเทียเองเนี่ยความเชื่อของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะเขา เพราะเขาไปฟังคริสเตียนชาวยิวใช่ไหมคะที่เอาศาสนายูดายเนี่ยมาผสมกับความเชื่อของ คริสเตียน ดังนั้นแล้วเป็นสิ่งสำคัญที่เราเองเนี่ยจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าอย่างถูกต้อง เป็นความรับผิดชอบของเรา ที่เราจะต้องศึกษาพระคัมภีร์เนี่ยอย่างสม่ำเสมอ อย่างตัวของข้าพเจ้าเองเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเรียนพระคัมภีร์จบมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ทุกวันนี้ข้าพเจ้าก็พยายามศึกษาพระคัมภีร์เนี่ยวันละสามครั้งเช้าบ่ายเย็น พยายามพยายามทำอย่างนี้นะช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีด้วยเป็นช่วงต้นปีใช่ไหมเราจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกันดังนั้นเนี่ยอยากให้พี่น้องเนี่ยลองอ่านพระคำพระเจ้าเยอะๆศึกษาพระคำพระเจ้า แล้วเมื่อเรามีความเชื่อความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ย สิ่งนี้จะส่งผลผลผลต่อการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราคริสเตียนบางคนเนี่ยก็อธิษฐานว่าโอ้พระเจ้าวันนี้นะ ขอพระเจ้าอยู่กับฉันด้วยนะ ถามว่าทำไมคริสเตียนไม่ควรอธิษฐานว่าขอพระเจ้าสถิตอยู่กับข้าพระองค์ในวันนี้ เพราะสิ่งนี้ขัดกับศาสนศาสตร์ แท้จริงแล้วพระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลา ถ้าเราอธิษฐานแบบนี้ ทั้งตัวเราและคนที่ได้ยินเราอธิษฐานแบบนี้ เขาก็จะคิดว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่กับเราตลอด พระเจ้าอยู่กับเราเป็นครั้งเป็นคราว ใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วเป็นสิ่งจำเป็นที่เราเองเนี่ยจะต้องมีความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าอย่างถูกต้อง เป็นความรับผิดชอบของคริสเตียนทุกคนที่เราจะศึกษาพระคำของพระเจ้านะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็ชาวกาลาเทียเองเนี่ยได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์ แต่เขาก็ยังรักษากฎหมายของโมเสสด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าถ้าแค่เชื่อพระเยซูแล้วมันรอดเนี่ยมันง่ายไปนะ มันต้องทำบางอย่างด้วยนะคะ ถ้าเรามองดูที่ฟาริสี ฟาริสีเองเนี่ยก็มองอย่างนี้เหมือนกันว่าเชื่อพระเยซูแล้วมันรอดเนี่ยมันก็จะง่ายไปใช่ไหมคะ ฟาริสีบางคนที่กลับใจไม่เชื่อพระเยซูเนี่ย คือแต่เดิมเนี่ยคนฟาริสีเนี่ยเขามีคัมภีร์อีกเล่มหนึ่งคือคัมภีร์ทัลมุดที่เขาเขียนกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากที่โมเสสเนี่ยเขียนเอาไว้ เขาจะมีกฎเกณฑ์วันสบาโตใช่ไหมคะ วันสบาโตห้ามทำอาหาร ห้ามก่อไฟทำอาหาร ห้ามหุงต้ม ห้ามเด็ดผลไม้ออกจากต้น ถึงแม้ผลไม้นั้นหล่นไปที่พื้น ก็ห้ามไปเก็บในวันสบาโต แล้วก็ชาวยิวที่เคร่งครัดนะคะ ในทัลมุดเนี่ยเขาจะไม่เปิดปิดสวิตช์ไฟ แม้แต่โทรศัพท์เนี่ยเขาก็จะไม่กด เพราะเขามองว่ามันเป็นการ spark เป็นการมันเหมือนกับการเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนการทำงาน เขาจะเขาก็จะแปลของเขาอย่างนั้นไป ดังนั้นเนี่ยเราต้องระวัง เราต้องไม่เพิ่มอะไรเข้าไปในพระคัมภีร์อีกนะคะ แล้วก็สำหรับชาวกาลาเทียเองเนี่ยเขาก็มองว่าเชื่อพระเยซูแค่เนี้ยแล้วรอดง่ายไป เขาต้องทำตามบทบัญญัติของโมเสสด้วย ถ้ามองมาในยุคสมัยของเราเองนะคะ คริสเตียนเราพึ่งพาพระเจ้า เรารอดก็รอดโดยความเชื่อ และในทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคริสเตียนเราเองเนี่ย เราพึ่งพาการทรงนำและการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า เราไม่ได้พึ่งตัวเอง เราไม่ได้พึ่งการกระทำของเรา หรือไม่ได้พึ่งการทำดีของเราเพื่อที่เรานั้นจะได้รับความรอดนะคะ ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะคะ ตรงนี้ว่า ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นปีใหม่เนาะ ให้เราศึกษาพระคำของพระเจ้าถ้าพี่น้องชาวกาลาเทียมีความรู้ความเข้าใจในพระเจ้าของพระเจ้าที่ถูกต้องแม้คริสเตียนยิวจะมาสอนเขาในสิ่งที่ผิดจากพระคัมภีร์ไป เขาจะหนักแน่น แล้วก็ไม่เชื่อในสิ่งที่คริสเตียนยิวเนี่ยสอนเขา แต่เพราะว่าความรู้ของเขาเนี่ย มันไม่หนักแน่นมันไม่มั่นคง ถ้าเขามีความเข้าใจในพระเจ้าได้ถูกต้อง เขาจะไม่เพี้ยนไปตามสิ่งที่คนนั้นคนนี้บอกเขาว่าให้เขาต้องทำอะไรหรือว่าห้ามทำอะไรนะคะดังนั้นในชีวิตคริสเตียนของเราเองหนุนใจพี่น้อง เราไม่รู้ว่าการข่มเหงจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะอนาคตเราอาจจะไม่มีคริสตจักรที่เราจะเข้ามานมัสการร่วมกัน แต่สิ่งสำคัญก็คือว่า เราทุกคนต้องมีความรู้ความเข้าใจในพระเจ้าของพระเจ้าอย่างถูกต้องเพื่อเราจะเกิดผลในการประกาศในการรับใช้และเป็นแสงสว่างเป็นเกลือในแผ่นดินโลกนี้นะคะ ในเวลานี้เราจะอธิษฐานด้วยกันนะคะโอเคหัวข้อแรกนะคะเราก็จะอธิษฐานเผื่อประเทศไทยนะคะเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้เราอธิษฐานต่อพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรประเทศไทย ให้ประเทศไทยนี้มี เจ็ดพัน นักอธิษฐาน ให้มีนักอธิษฐานวิงวอนเพื่องานของพระเจ้าจะเติบโตจะเกิดผล ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรพี่น้องคริสเตียนทุกๆคนให้เรามีหัวใจที่กระตือรือร้นเข้มแข็งจริงจังในการอธิษฐานเหมือนอย่างดาเนียล แล้วขอพระเจ้าทรงโปรดเพิ่มพูนจำนวนผู้เชื่อในประเทศไทย ให้มีหนึ่งล้านผู้เชื่อเกิดขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นเราคิดถึง การที่เราจะมีผู้รับใช้อย่างเพียงพอ ในปัจจุบันเรามีจำนวนผู้รับใช้น้อยกว่าจำนวนคริสตจักร ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าข้าอวยพรพี่น้องคริสเตียนหลายท่าน ที่พระเจ้าได้ใส่ภาระใจให้กับเขาที่เขาจะ เข้าสู่กระบวนการในการที่จะศึกษาพระคำของพระเจ้า อาจจะโดย โรงเรียนพระคริสตธรรมหรือจากการอบรมจากหน่วยงานใดก็ตาม เพื่อที่ว่า เราจะไม่ขาดผู้รับใช้ไปจาก แผ่นดินนี้เลย ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรเพิ่มพูนจำนวนคริสตจักร ให้เพิ่มพูนมากขึ้นถึง หนึ่งหมื่น คริสตจักรใน ประเทศไทยด้วยยิ่งไปกว่านั้นขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพันธกิจและวีวาระศึกษาพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าการศึกษาพระคำของพระเจ้าอย่างถูกต้องเป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อเรามีความเข้าใจในพระเจ้าของพระเจ้าที่ถูกต้อง ชีวิตของเราก็จะเกิดผล แล้วเราก็จะรู้หน้าที่ของเรา พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะอวยพรทุกๆชั้นเรียนระวีในประเทศไทยด้วย พระองค์เจ้าค่ะที่ ผู้สอนเองก็จะมีความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็เตรียมการสอนมาอย่างดี แล้วก็อวยพรผู้เรียนทุกๆคนด้วย ที่จะไม่อ่อนล้าในการศึกษาพระคำของพระเจ้า ชั้นรีตอนเช้าในแต่ละคริสตจักรนั้น มีจำนวน สมาชิกมาเรียนที่น้อยมากๆ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา อวยพรประเทศไทย อวยพรพี่น้องคริสเตียนให้กระตือร้นในการศึกษาพระคำของพระเจ้า อย่าคิดว่าเรารู้แล้ว แต่เราต้องมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งและอย่างถูกต้องในพระคำของพระองค์ อวยพรผู้สอนทุกคนที่จะสอนพระเจ้าของพระเจ้าอย่างถูกต้อง พระองค์เจ้าค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น เราอธิษฐานเผื่อ เด็กระวีทุกๆคน แล้วก็วัยรุ่นในคริสตจักรทุกๆคน ให้เขาเติบโตขึ้นในความเชื่อ มีรากฐานที่มั่นคง ในปัจจุบันเราเห็นว่าน้องๆหลายคนเมื่อเข้าสู่มหาลัย อาจจะด้วยการเรียนที่ยุ่ง หรือ การที่เขาอยู่ห่างจากพ่อแม่ห่างจากคริสตจักรเดิม หลายคนก็ไม่ได้ไปคริสตจักรอีก หลายคนก็ห่างหายจากความเชื่อไป ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าค่ะ อุดช่องโหว่นี้ เราปรารถนาอยากเห็น ลูกๆหลานๆของเราหลายๆคน ที่เขายังกระตือร้น สัตย์ซื่อในการที่จะไปนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรและมีส่วนร่วมในคริสตจักรด้วย แล้วก็เราอธิษฐาน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรกระทรวงศึกษาธิการในการจัดระบบการศึกษาของประเทศไทย ที่จะให้ความสำคัญด้าน อี คิว ไม่ใช่เฉพาะด้าน ไอ คิว ไม่เฉพาะเพียงการ ท่องจำข้อสอบเพื่อไปสอบ แต่ว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราอยากจะเห็น คนรุ่นใหม่ แล้วก็ระบบการศึกษาไทยที่จะช่วยเหลือน้องๆให้เขาที่จะมีทักษะในการแก้ไขปัญหาชีวิต หลายครั้งเรา เห็นข่าวน้องๆในมหาลัยเมื่อเขาพบปัญหา หลายคนก็ฆ่าตัวตาย ขอพระเจ้าช่วย เด็กๆเหล่านี้ ช่วยให้เขามีทักษะในการดำเนินชีวิต มีทักษะในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เขาเผชิญด้วย ขอพระเจ้าเมตตาน้องๆเหล่านี้มีทางออกที่ดีของปัญหาที่เขาเผชิญอยู่ พระองค์เจ้าข้าเราเองอธิษฐาน ในปัจจุบันมีเด็กๆมากมายที่ ถูกทำร้ายร่างกาย ถูกทำร้ายจิตใจ ถูกเรื่องละมั่วเรื่อง ขอโทษค่ะ ถูกล่วงละเมิดทั้งในครอบครัว แล้วก็จากญาติพี่น้องหรืออาจจะจากเพื่อนบ้าน ข้าแต่พระเจ้าปัญหาเหล่านี้ก็เพิ่มพูนมากขึ้น ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยที่ เอ่อ ปัญหาเหล่านี้จะลดลง แล้วก็ให้เด็กๆมีความเข้าใจในการที่เขาจะปกป้องตัวเองจาก คนที่ไม่ดีที่จะเข้ามาทำร้ายเขา พระองค์เจ้าค่ะเราวิงวอนต่อพระองค์สำหรับกฎหมายในประเทศไทยเองที่จะเอาจริงเอาจังในการที่จะแก้ไขปัญหานี้ที่เกิดขึ้นด้วย แล้วก็ เราคิดถึงสำหรับจังหวัดสิงห์บุรีเอง ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์โปรดอวยพร ทั้งหกคริสตจักรที่มีอยู่ในจังหวัดสิงห์บุรีแม้ดูเหมือนว่าจะเป็น หกคริสตจักรที่น้อยนิดพระองค์เจ้าค่ะในสี่อำเภอทั้งอำเภอเมืองท่าช้างอำเภอบางละจันพระองค์เจ้าค่ะแล้วก็อำเภออินบุรี ทั้งสี่อำเภอมีคริสตจักรรวมกันหกแห่งขอพระเจ้าอวยพรทั้งหกแห่งนี้ให้เป็นคริสตจักรที่เข้มแข็งเติบโต แล้วก็สามารถเปิดคริสตจักรลูกได้พระองค์เจ้าค่ะ คนเหล่านี้รู้จักท้องที่ที่ สิงห์บุรีเป็นอย่างดีขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้พี่น้องที่มีภาระใจในการที่จะออกไปบุกเบิกก่อตั้งคริสตจักรเราคิดถึงสำหรับอำเภอค่ายบางละจันและอำเภอพลบุรีที่ตอนนี้ยังไม่มีคริสตจักรเกิดขึ้นขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพระองค์เจ้าค่ะให้ทั้งสองอำเภอนี้ ที่จะมีคริสตจักรเกิดขึ้นในเร็ววันด้วยเถิด ขอพระเจ้าทรงโปรดเพิ่มพูนในสิ่งต่างๆที่ คนที่มีภาระใจที่จะเปิดคริสตจักรไม่ว่าเขาจะขาดแคลนสิ่งใดขอการอวยพรขอการเพิ่มพูนที่มาจากพระเจ้าด้วยพระองค์เจ้าค่ะขอให้ผู้เชื่อที่สิงห์บุรีเป็นผู้เชื่อที่เข้มแข็ง แล้วก็เป็นผู้เชื่อที่เป็นนักประกาศพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรการเพิ่มพูนจำนวนผู้เชื่อเพิ่มพูนจำนวนคริสตจักรที่นั่นด้วยเพิ่มพูนผู้รับใช้ที่นั่นด้วยเราจึงอธิษฐานฝากมอบไว้กับพระองค์ร่วมกันด้วยความเชื่อในพระนามที่ยิ่งใหญ่ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
Pray Station, pray together.
สถานีอธิษฐานมาอธิษฐานด้วยกัน